ถ่ายวิดีโอเทสสินค้าจริงนะครับ เครื่องทำเส้น นวดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของคุณขวัญหทัย ตัวนี้เราประกอบให้คร่าวๆนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ ตัวนี้มีมาให้ สองขนาดนะครับ ลูกค้าต้องเปลี่ยนใส่เองทางนี้นะครับ เสียบเข้าออก อีกขนาดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นจาระบี หลังใช้งาน ตัวนี้เป็นยางรองนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่เองนะครับ นี้ครบ น็อตเล็กไปไหน น็อตเล็กๆไปไหน เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน็อต เวลาลูกค้าติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เจาะเองได้เลยนะครับ สี่ตัว นี่นะครับ อันนี้ก็การติดตั้งแบบคร่าวๆนะครับ มีตำหนิจากการขนส่งบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาส่งมาลังไม้เปล่าๆอย่างนี้เลย เครื่อง พร้อมส่งนะครับ